การท่องเที่ยวนะครับกับโรงแรมนทีธารานะครับ ซึ่งเป็นโรงแรมที่ก็สวยมากนะครับ แล้วก็บรรยากาศดีนะครับ ก็ขอเสียงปรบมือให้เจ้าของนะครับคุณเดือนนะครับ ที่ต้อนรับพวกเราเป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ ก็ยินดีนะครับที่ต้อนรับนักปั่นนะครับที่ มาเยี่ยมเยือนนะครับ จังหวัดสมุทรสงครามของเรานะครับ จังหวัดสมุทรสงครามของเราเนี่ยก็มีแหล่งท่องเที่ยวนะครับที่สวยงามนะครับ แล้วก็ เหมาะนะครับในเรื่องของการออกกำลังกายในเรื่องของการปั่นนะครับ ก็อยากจะให้ทุกคนนะครับ ช่วงนี้เนี่ยก็เป็นช่วงที่เรารับทราบกันอยู่แล้วนะครับ ในเรื่องของ โควิดนะครับ ก็อยากจะให้พวกเราก็ new normal สักหน่อยนะครับ อย่าไปรวมตัวกันมากนะครับ เพราะตอนนี้เราก็เลยชิมลางนะครับว่าอยากจะให้ พวกเราเนี่ยนะครับ ปั่นโดยที่ว่าถึงจะมีโควิดก็ตามนะครับ แต่นักปั่นของเราก็มีวินัยนะครับ ในเรื่องของการที่ รักษาระยะห่างสักนิดหนึ่ง
วันนี้เดี๋ยวเราจะปล่อย นักปั่นชุดแรก และนี่คือทีมชุดแรกนะคะ เส้นทางของเราเนี่ยจะปั่นประมาณ 30 กิโล แล้วก็จุดแรก เราจะไปข้ามเรือที่วัดบางนางลี่นะคะ แล้วก็ไปชมงานจิตรกรรมฝาผนังที่วัดอัมพวันเจติยาราม จากนั้นเราก็จะไปดูปิ่นสุวรรณเบญจรงค์ก็เป็นงาน ของศิลปินสมุทรสงครามอีกจุดหนึ่งนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะปั่นมุดสวน มุดมาตลอดทางจนถึง ตลาดน้ำบางน้อย นะคะ จากนั้นก็จะข้ามสะพานปั่นกลับมาที่นทีธารา
จัดโดยนทีธาราและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เพื่อโปรโมท งานศิลปะงานศิลป์ของจังหวัด มีจักรยาน แบ่งเป็น2กลุ่มครับกลุ่ม A 35 คนกลุ่ม B 35 คน ปั่นเว้นระยะห่างครับเพื่อความปลอดภัย ในช่วงสถานการณ์โควิด มีมาตรการป้องกันอย่างรัดกุมครับ วันนี้ปั่นทริป ปั่นมุดสวนชมศิลป์ครับ กับนทีธาราและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย วันนี้ช่างยอด นำทริป พาเที่ยว 70 ท่าน โดย จะแบ่งเป็น2กลุ่มนะครับ กลุ่มละ35 คัน เพื่อความปลอดภัย ปั่นเว้นระยะห่าง อันนี้ช่างยอดถอดแมสเพื่อบรรยายนะครับเพราะไม่งั้นเสียงมันอู้ นี่ครับ เราปลอดภัยจริงๆเราไม่ให้ปั่นเราให้จูง เขาเรียกว่าจูงมุดสินมากครับจูงมุดสวน บริการจากกรมเจ้าท่ามาบริการเราด้วย ครับ ครับอันนี้คือทีมชุด A ครับ ลงทีละ10 คันครับ
รับรถด้วยรับรถด้วยลงข้างในรับหน่อย รับขยับไปหน่อยรับขยับไปหน่อย
เหลือ10 คันครับเพื่อความปลอดภัย เราปั่น ระยะห่างก็ไม่พอเราต้อง เพื่อความปลอดภัยด้วยคือในการ อาจจะมีการว่ายน้ำข้ามคลองถ้าเกิดท่านใจร้อน
เต๋เด็กที่รับรถเด็ก เข้าไปด้านในหน่อยค่ะ
ครับ
แล้วก็หันหน้ารถออกมานะคะ
วันนี้ครับมาขอวันนี้ครับวันนี้นายกมาต้อนรับด้วยนายกเต้ยนายก <laughs> นี่ครับ ครับ วันนี้เจ้าของพื้นที่คือ นายกเทศมนตรีตำบลอัมพวา รู้จักกันนายกเต้ย วันนี้เช้าวันอาทิตย์นะครับ คือ ยังผู้คนยังไม่หนาแน่นแต่สายๆคนจะแน่นมากครับคนมาเที่ยวเช้าๆเที่ยวได้ทั้งวัน อากาศร่มรื่นนะครับ แม่ค้ายิ้มแย้มแจ่มใสทุกคน ครับ <laughs> เรายิ้มเห็นครับ นี่ครับร้านพวงมาลัยก็สวยครับ <laughs> ตัวเล็ก นำขบวนครับ อันนี้ครับ อันนี้คือ สายๆคนจะหนาแน่นตอนนี้เราขออนุญาตไปช่วงเช้าแล้วขอจูงข้าม กิจกรรมนี้คือสุดยอดสุดยอด VIP ครับ เพราะจูงเข้าตลาดน้ำอัมพวา อุ้ยเก็บที่ นี่ครับ ถนน อ่านดีๆนะครับว่าถนนอะไร ถนนอะไรเอ่ย
ถนนเลียบนาที
ใช่เหรอ
ใช่
ก็ดูคำไทย <laughs> ครับ นี่ครับบรรยากาศของอัมพวาช่วงเช้าครับ คือนี่คือช่วงเช้า
เห็นไหม โอ้อัมพวา นี่นะงามจริง ทุกสิ่งเป็นขวัญตาใช่ไหมคุณยอด
ครับ ครับเนี่ยบรรยากาศอัมพวา มาเที่ยวแบบร่มรื่นกันนะครับเพราะสายๆก็จะคึกครื้นเหมือนเดิม ครับเนี่ย เรามาช่วงเช้าเราขออนุญาตจูงและจูงผ่านตลาด
ครับข้ามเรือ
อันนี้คือ เขตวัดอัมพวัน ที่ประสูติของสมเด็จพระพุทธราชนภาลัยรัชกาลที่2ของเรา เดี๋ยวเราก็จะมา ฟัง บรรยาย ประวัติศาสตร์ชมศิลปะชมภาพวาดฝีพระหัตถ์สมเด็จพระเทพหรือ ที่ได้วาดไว้ในโบสถ์ อุโบสถหลวงของเรา
ท้องถิ่นประจำจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ มาให้ความรู้ ใน อุโบสถวัดอัมพวันครับ
ก็ ขอกล่าวคำสวัสดีนะครับที่ยินดีต้อนรับพี่น้องที่มาเที่ยวอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามมาเที่ยวเมืองลายยุทธิกูลนะครับ แล้วก็จะบรรยายเกี่ยวกับพระราชวังของพระบาทสมเด็จพระราชภาลัยและที่มาของ วัดอัมพวา เป็นพระราชคุณในวัดอัมพวากิติยารามนะครับ ก็ วัดอัมพวานี่เดิมทีชื่อวัดอัมพวา ตั้งอยู่ปากคลองอัมพวาด้านทิศเหนือนะครับ โบสถ์นี้เป็นโบสถ์ คู่บุญกับวัดสุวรรณาราม วัดสุวรรณารามนั้นเป็นต้นตระกูลราชวงศ์จักรี วัดนี้ เป็นของรายุทธิกูล แล้วก็ สมเด็จพระเทพได้ยกที่ทั้งหมดให้ 71 ไร่2 งาน 31 ตารางวาให้กับ สมเด็จพระ อมรินทรามาตย์ พระราชโอรสของพระองค์ท่าน ก็เลยรวมและพี่น้องสร้างโบสถ์นี้ขึ้นมาตั้งแต่สมัย ของ ราชวงศ์จักรีคือสมัยรัชกาลที่ 1 ครับโบสถ์หลังนี้นะครับ สร้างแบบ ส่วนทรงเขาเรียกว่า โบสถ์นี้เหมือนโบสถ์คู่บุญถอดแบบจากวัดสุวรรณารามมาไว้ณที่อัมพวานี้ ก็ เมื่อปี 41 สมเด็จพระเทพทรงเห็นว่าที่นี่เป็นที่ของ ต้นตระกูลรายุทธิกูล แล้วก็พระบาทสมเด็จพระเทพราชประสูติที่อัมพวานี้เมื่อพ.ศ.
ที่24นะครับ ท่านก็เลย ทรงให้ราชมงคลวัดถ้ำมาเขียนภาพพระราชวังชั้นบน พระราชกรณียกิจรวมทั้ง บทพระราชนิพนธ์ อยู่ที่รัตนโบสถ์ทั้งสี่ด้าน โดย ราชมงคลวัดถ้ำ ก็จะเริ่มเขียนภาพทั้งหมดนะครับ ก็จะไม่ใช่พระบรมสีวาทไว้ด้านล่าง ก่อนที่ ราชมงคลวัดถ้ำจะเขียนภาพทั้งหมดก็คือ รูปเสด็จปฐมมาศเลียบพระนครของพระบาทสมเด็จพระพุทธราชคือในรูปนั้น มีพระบาทสมเด็จพุทธราช ทรงประทับอยู่ณบริเวณนั้นนะครับ แล้วก็สหาย หมวกยอดหมวกสีขาว หน้ากองสีขาวและก็ในกำแพงจะมี ต้นไม้ เขียวเหลือง อันนั้นนะครับเป็น ที่ปฐมฤกษ์ก่อนที่ราชมงคลวัดถ้ำจะเขียนภาพทั้งหมดในพระอุโบสถ แต่ ข้างบนนี้จะเป็นลายเก่านะครับที่ปิดทองนะครับ ลายของเก่านี้จะเป็น ของเก่าของใหม่นี่คือ